เรามาทำความรู้จักกับนักแสดงนำและตัวละครหลักของละครเรื่อง Be Mine Be Yours เมื่อรักส่องสว่าง เจวัน รับบทโดยทะเลสงวนดีกุล หนุ่มหน้าใสที่มารับบทเป็นช่างภาพถ่ายงานปฏิทินของดีเมืองน่าน
สวัสดีครับ ผมเจวันนะครับ ช่างภาพงานปฏิทินภาพโบราณนะครับ
เจวันหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี ช่างภาพมืออาชีพที่มีบุคลิกสุขุม จริงจังกับชีวิต กระตือรือร้นในการทำงาน และใส่ใจสิ่งรอบข้างของตนเองอยู่เสมอ เจวันอยากเริ่มชีวิตคู่ด้วยความเรียบง่าย ไม่เดินตามแบบแผน แต่ไม่อยากทำร้ายน้ำใจของคนรักที่คบกันมานาน จนต้องยอมทำตาม ทั้งๆที่ฝืนใจตนเอง เขาได้รับภารกิจที่ต้องไปถ่ายรูปที่จังหวัดน่าน จนทำให้เขาได้พบกับความหมายของชีวิต
ฮัท
มาแหมละ
ขอโทษครับ อืม หอมอ่ะ
กาแฟเมืองน่าน อาราบิก้าส่งตรงจากยอดดอยเลยครับ
นี่ถ้าได้อย่างนี้ทุกเช้านะ ดีเลย
อันก็ต้องย้ายมาอยู่เมืองน่านแล้วครับ
แว่นฟ้า รับบทโดยบอส ธปณัฐ อธิคมโภคิน หนุ่มตีหน้าหวาน เจ้าของแฮชแท็ก บอสยิ้มทำลายล้าง แว่นฟ้าหนุ่มน้อยเชื้อสายไทยลื้อวัย ยี่สิบ ปี ตัวละครที่เกิดและเติบโตท่ามกลางเสียงครหาเรื่องแม่ของตนเอง
อุ้ย ยังบ่เลิกกึดที่จะขายเฮือนขายผ้าแต่กะ
แหมมาขี้ปีอุ้ยก็จะตายแล้ว แล้วไผจะมาพอเฮือน พอผ้าเฮืออุ้ย
อ้ายนี่เหรอ
จะไปอู้ไปเรื่อย จะอี้กะ จะมาพอเฮือนพอผ้า พอตัวเองให้หลอดไปก่อน
ถูกกดดันจากยายและสังคมให้มีชีวิตตามแบบแผน จนต้องหนีออกจากบ้านไปเผชิญชีวิตในเมืองหลวง แต่ก็ต้องกลับมาเพราะตนเป็นคนที่หลงรักในวัฒนธรรมบ้านเกิด หลงรักการฟ้อนและผ้าทอ จนต้องขัดแย้งกับยายเรื่องการขายเรือนพิพิธภัณฑ์ผ้าทอไทยลื้อ นำไปสู่การพิสูจน์ตนเองเพื่อรักษาบ้านเกิดเอาไว้ โดยการจัดเทศกาลเกียงเปงให้เป็นที่รู้จัก นั่นทำให้เขาได้เจอกับเจวัน ช่างภาพที่เดินทางมาถ่ายรูปของดีเมืองน่าน
ไอ้เจ ถ่ายเห็นแล้ว ถ่ายแล้วก็บอกเกยเอาให้ดู
Be Mine Be Yours เมื่อรักส่องสว่าง วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด และวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทย